คนที่ทำลายศาสนาได้นั้นก็มีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่คนนอกศาสนา เป็นคนในศาสนานี่เองเป็นผู้ทำลาย ที่เขาทำลายโบสถ์มันก็เป็นวัตถุ ขุดเจดีย์ก็เป็นวัตถุ ตัดเศียรพระก็เป็นเรื่องของวัตถุ ยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำลายพระพุทธศาสนาโดยแท้ พระที่ทำลายพระพุทธศาสนา ในครั้งพุทธกาลเมื่อคราวจะเกิดภิกษุณี พระพุทธเจ้าท่านทรงทำนายไว้ว่า พระพุทธศาสนาในยุคของพระองค์นั้น จะมีอายุสั้นลงเหลือเพียง ห้าพัน ปี ปัจจุบันนี้ก็เลยยุคกึ่งพุทธกาลล่วงมาแล้ว สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน บอกกล่าวให้เห็นถึงความเสื่อมต่างๆทางด้านจิตใจของมนุษย์มากขึ้น ในขณะที่ความเจริญทางวัตถุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ศาสนาเสื่อมหรือคนเสื่อม พระพุทธศาสนาไม่เคยเสื่อม แต่จิตใจของคนต่างหากที่เสื่อม ผู้ที่เข้าใจว่าหลักของพระพุทธศาสนานั้นคืออะไร ย่อมจะเข้าใจว่า พระพุทธศาสนาคือความจริง และมีความเป็นอมตะทันยุคทันสมัย ไม่มีวันตาย แม้จะถึงการสิ้นยุคของพระพุทธศาสนา แต่ความจริงแห่งพระพุทธศาสนายังคงอยู่ รอถึงกาลเวลาแห่งยุคพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ได้มาตรัสรู้เผยแพร่ธรรมะคำสั่งสอนอีกครั้ง ส่วนผู้ที่ยังไม่เข้าใจว่า พระพุทธศาสนาที่แท้จริงคืออะไร แก่นแท้ของพระพุทธศาสนานั้นเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนอะไร อาจมองเห็นว่าศาสนาเสื่อม จากภาพต่างๆ ที่พบเห็นอยู่ในปัจจุบัน ข่าวต่างๆที่พบเห็น อาจทำให้คิดไปว่า ศาสนาพุทธนั้นได้เสื่อมลง สามเณรพระเป็นตุ๊ดเป็นแต๋ว พระมั่วสีกา ขายยาบ้า พระเมาเหล้า พระมีอิทธิพลประดุจมาเฟียเหล่านี้ ผู้ที่ทำให้คนมองว่าศาสนาเสื่อม ก็คือคนที่อาศัยผ้าเหลืองอยู่ แต่ทำตนไม่เหมาะสมกับสมณเพศนั่นเองที่เป็นผู้ทำลายศาสนา ที่เห็นได้ชัดก็คือ โจรในคราบผ้าเหลือง หรือผู้ที่แต่งตัวเป็นพระ หรือผู้ที่ขาดจากการเป็นพระแล้ว เช่น พระขี้โกง พระขี้ขโมย พระเสพเมถุน หรือพระอวดอุตริมนุสธรรมว่าตนเองเป็นผู้วิเศษมีอาคมแก่กล้า ล้วนแล้วแต่เป็นความผิดทางวินัยถึงขั้นปาราชิกแล้วทั้งสิ้น พระที่ปฏิบัติตนไม่เหมาะสมกับการเป็นสมณะ ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่กล่าวได้ว่า ปฏิบัติตนผิดหน้าที่จนถือว่าเป็นผู้ทำลายพระพุทธศาสนาได้อีกทางหนึ่งเช่นกัน ดังเช่น พระผู้ตั้งตนเองเป็นผู้วิเศษ พระอาจารย์ผู้สร้างเครื่องรางของขลัง ปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ มอมเมาญาติโยม หลอกลวงประชาชนที่กล่าวมานั้น หมายความแตกต่างจากพระอาจารย์ในยุคอดีตที่ผ่านๆมา ซึ่งท่านเหล่านั้นล้วนแต่เป็นของจริง เก่งจริง ท่านเมตตาสร้างให้ด้วยเจตนาที่ดีจริง ไม่หวังผลตอบแทน ไม่มีพุทธพาณิชย์มาเกี่ยวข้องเหมือนในปัจจุบัน วัตถุมงคลของท่านทั้งหลายนั้น ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพเต็มไปด้วยพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณทั้งสิ้น เพราะท่านทำให้ด้วยความเมตตาและบริสุทธิ์ใจ และเป็นที่น่าสังเกตว่าหลวงพ่อทั้งหลายนั้น โดยส่วนตัวของแต่ละรูปนั้น ท่านไม่เคยคิดอยากสร้างหรือเสกวัตถุมงคลเลย อาจเป็นด้วยเหตุต้องการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาบ้าง แจกจ่ายให้ทหารตำรวจเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในยามรบทัพจับศึกบ้าง ลูกศิษย์ลบเร้าขอสร้างเพื่อทำประโยชน์และเป็นที่ระลึกบ้าง ท่านจึงเมตตาทำให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ในการประกอบพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลในแต่ละครั้งนั้น ไม่เคยเป็นที่ปรากฏว่า พระอริยเจ้าท่านใดในอดีตที่ผ่านมานั้น ได้ทำการปลุกเสกวัตถุมงคล ด้วยกิริยาอาการหรือท่าทีที่ไม่สำรวม หรือท่าทีที่แปลกประหลาด เหมือนท่าทางของสัตว์ หรือมีอาการทรงเจ้าเข้าผีแต่ประการใดเลย ครูบาอาจารย์ในอดีตแต่ละองค์นั้น ล้วนเข้าฌานสมาธิด้วยกิริยาอาการอันสงบสำรวมยิ่ง แต่ในยุคปัจจุบันที่ผ่านมานั้น พระบางรูปคิดว่าตัวเองเป็นผู้มีพลังจิตสูง ซึ่งอ้างตนเองเป็นผู้วิเศษ จะประกอบพิธีแต่ละครั้งต้องมีค่าจ้างสูงถึงหลักหมื่นหลักแสน และในปัจจุบันถึงหลักล้านก็มีเป็นผลตอบแทน ขณะประกอบพิธี กลัวจะดูไม่ขลัง กลัวจะดูไม่ศักดิ์สิทธิ์ สมดังที่กล่าวอ้าง จึงต้องออกท่าทางแปลกๆ เหมือนท่าทางของสัตว์เดรัจฉานบ้าง ร่ายรำ จับอาวุธ ให้ดูน่าเกรงขามบ้าง บางรายก็มีอาการใช้วาจาด่าทอ ใช้คำหยาบคาย ให้ดูว่าตนเองเป็นผู้มีอำนาจบ้าง บางรายนั้นถึงขนาดตั้งตนเองเป็นผู้วิเศษ ผู้มีอาคมขลังแล้ว ยังต้องแขวนพระเครื่อง แขวนของขลังไว้เสียเต็มคอ ดูแล้วเหมือนคนบ้ามากกว่าพระสงฆ์ เห็นแล้วเป็นที่น่าอนาจใจอย่างยิ่ง แต่ก็เนื่องจากว่ายังมีผู้คนที่มีจิตใจอ่อนแออยู่อีกมาก ไม่รู้จักพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงว่าเป็นอย่างไรอีกจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อ หลงบูชากราบไหว้ คิดว่าสมณะปลอมเหล่านั้นเป็นผู้ทรงศีลเป็นผู้วิเศษจริงๆ พระหมอดูพระใบ้หวยเป็นกิจวัตร ศาสตร์ทางด้านการดูดวงทำนายโชคชะตาราศีนั้นมีอยู่จริง แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะกระทำพร่ำเพรื่ออยู่เป็นนิจ นอกเสียจากเหตุอันจำเป็นจริงๆเท่านั้น สังเกตจากพระอริยะเจ้าต่างๆ ถึงแม้ว่าท่านจะมีความรู้ในศาสตร์ด้านนี้อย่างแตกฉานแล้ว แต่พวกท่านก็ไม่เคยเอาวิชาเหล่านี้มาใช้ประโยชน์เพื่อหวังลาภสักการะใดๆเลย เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ และไม่ใช่หน้าที่ของพระสงฆ์ พระไม่ใช่ศิลปิน ศาสนาพุทธนั้นไม่ใช่ศาสนาที่ง้อให้คนมานับถือ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นการเชิญชวนให้มาพิสูจน์ให้เห็นในพระธรรม พระอริยสงฆ์แต่ละท่านนั้น ท่านไม่เคยไปป่าวประกาศ หรือเรียกร้องให้ฝูงชนแห่มานับถือ ไม่บังคับจิตใจใคร แม้แต่องค์พระพุทธเจ้าเอง ท่านก็แสดงธรรมเทศนาโปรดสัตว์แต่ละครั้ง ด้วยกิริยาอาการอันสำรวม กระชับ ได้ใจความ ถูกจริต ตรงใจ ชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก ได้ปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ หน้าที่ของพระก็คือ ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ เมื่อพบสัจธรรมที่แท้จริงแล้ว จึงเทศนาโปรดญาติโยม แต่ในปัจจุบันนี้ได้มีการเทศนาธรรมะแบบแปลกๆขึ้นไปอีก ดังเช่น การแหล่บ้าง การร้องเป็นเพลงบ้าง คิดมุกตลกขำๆ มายิงกันให้ญาติโยมได้รับความสนุกความครื้นเครงปนธรรมะ ซึ่งอาจจะไม่ผิดอะไร แต่ดูจะไม่สมควร พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ไม่สมควรจะเอามาทำเป็นเรื่องตลกจนมากเกินไป ถ้าเรียกคนเข้าวัดเพื่อมาฟังธรรมด้วยความเคารพศรัทธา หรือด้วยความต้องการที่จะมาคลายทุกข์ ด้วยการเอาธรรมะเป็นที่พึ่งไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความบันเทิงรูปแบบอื่นมาเป็นสิ่งล่อใจ พระแปลว่า ผู้ประเสริฐ พระไม่ใช่ศิลปิน พระไม่ใช่นักแสดงตลก หน้าที่ของพระก็คือ ฝึกปฏิบัติตน ฝึกตน ไม่ใช่หน้าที่แต่งเพลง เล่าเรื่องตลก คิดมุกขำๆ เพื่อเอาไว้ใช้ดึงดูดญาติโยมเข้าวัด พระต้องมีศีลาจาวัตรอันเป็นหลักประกันความเป็นปูชนียบุคคลของภิกษุที่สำคัญที่สุด ศักดิ์ศรีของผ้าเหลือง อันเปรียบเสมือนธงชัยแห่งพระอรหันต์ ศาสนาพุทธนั้นไม่ได้กำหนดมาตรฐานบังคับว่า ชายชาวพุทธทุกคนต้องบวชเป็นพระภิกษุ ดังนั้นการบวชเป็นพระจึงไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ ไม่มีการบังคับ ถือว่าผู้ที่จะเข้ามาสู่เพศบรรพชิตนั้น ต้องสมัครใจบวชด้วยตนเองทั้งสิ้น ดังนั้นจึงควรที่จะปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับความเป็นสมณะ ผู้ครองผ้าเหลือง ไม่ควรปฏิบัติตนในลักษณะที่ไม่สำรวม ศาสนาอื่นนั้นทำลายศาสนาพุทธไม่ได้ ชาวพุทธที่ไม่เข้าใจธรรมเท่านั้นที่ทำลายพระพุทธศาสนา คนที่ทำลายศาสนาได้นั้นก็มีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่คนนอกศาสนา เป็นคนในศาสนานี่เองเป็นผู้ทำลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ที่จะทำลายศาสนาธรรมของพระพุทธเจ้า แต่ว่าภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้ไม่สนใจศึกษา ไม่สนใจปฏิบัติ ไม่สนใจที่จะประกาศให้ผู้อื่นได้รู้ได้เข้าใจ นี่แหละคือผู้ที่ทำลายพระพุทธศาสนา ตัวทำลายตัวแท้ของพระพุทธศาสนานั่นเอง